เพียงแต่ว่าตัวเราเองเมื่อออกมาแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเราพาสังคมไปในทางที่ทำให้คนวิตกกังวล หรือว่าเร็วเกินไปเร่งเกินไปเอาแต่ใจตัวเองเกินไปสุดท้ายเราก็จะไปสู่ขั้นตอนอื่นไม่ได้ สังคมให้แค่นี้ก็เราควรจะดีใจเพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว เราก็คิดแบบสากลนะครับคือความรักมันมันไม่เห็นน่าเกลียดตรงไหนอ่ะ
คือทุกคนนะครับมันจะมีความกลัวอยู่นะครับส่วนความกลัวเนี่ยจะก้าวข้ามไปได้ก็ต่อเมื่อมีความกล้าหาญครับอย่างน้อยแล้วเนี่ย การเป็นตัวอย่างให้สังคมแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยจะทำให้ทุกคนมีความกล้าหาญขึ้นครับ ก็ขอบคุณสังคมที่เปิดรับนะครับแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายที่สามารถที่จะสมรสเท่าเทียมได้ในกลุ่มหลากหลายทางเพศ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับก็เป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคู่ครับแล้วเฉพาะโดยเฉพาะในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราถือว่าเป็น มีกิจกรรมกับกลุ่มหลากหลายทางเพศหลายกิจกรรมครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเราออกมาเปิดตัวไม่ใช่หิวแสงหรืออยากดังนะอยากให้เป็นกำลังใจกับคนอื่นที่อาจจะอยู่ในชีวิตอย่างนี้มานานละ
อืม
ไม่น้อยไปกว่าเราบางคนอยู่มาเป็นสิบปีแต่ไม่กล้าบอกสังคมกลัวจะโดนต่อต้านต่างๆนานา ตอนนี้ขอให้ทราบว่าเรามีพรบสมรสเท่าเทียมซึ่งถึงแม้ทุกคนจะไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่ามันถูกกฎหมายละ เพราะนั่นแปลว่าสถานะเรา คนยอมรับแล้วมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตัวเราเองเมื่อออกมาแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเราพาสังคมไปในทางที่ทำให้คนวิตกกังวล หรือว่าเร็วเกินไปเร่งเกินไปเอาแต่ใจตัวเองเกินไปสุดท้ายเราก็จะไปสู่ขั้นตอนอื่นไม่ได้ สังคมให้แค่นี้ก็เราควรจะดีใจเพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว เมื่อเขาอนุญาตให้เราเป็นและเท่าเทียมกันผมคิดว่าเราควรจะพอใจ
ก็อย่างแรกนะครับก็คือถ้าบางคนที่อยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่งใจร้อนอีกคนหนึ่งก็ควรจะต้องใจเย็นครับแล้วก็มีอะไรก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผล
หมายถึงเวลาผมใจร้อนก็ต้องใจเย็น
ด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้ครับ
อีกอันหนึ่งคือเราจะไม่ได้มีลูกด้วยกัน เพราะฉะนั้นการที่จะอาศัยลูกเป็นข้ออ้างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำไม่ได้ ถึงแม้จะมีการอุปถัมภ์หรืออะไรซึ่งเราสองคนตัดสินใจไม่เพราะแก่แล้วนะครับ เราอยากจะบอกว่าเอาตัวเราและเราเป็นหลัก ถ้ามีปัญหาในชีวิตสมรสก็พยายามไปที่มูลเหตุ ถึงแม้ว่าแต่งงานกันมาหลายสิบปีเนี่ยความรักมันอาจจะจางจางไปบ้างแต่เปลี่ยนความรักเป็นความผูกพันเป็นความห่วงใยได้ ซึ่งก็เป็นมิตรภาพเช่นเดียวกันเป็นความสวยงามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ลูกก็มีชีวิตเป็นลูกไป เลี้ยงให้เขาเติบโตเป็นพลเมืองดีใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ใช่ข้ออ้างที่จะอยู่ด้วยกัน เขาอดทนแต่ผมเนี่ยประทับใจอดทนอยู่กับผมก็ต้องอดทน มีหลายเรื่องที่ต้องอดทน
คุณจักรภพมีความเก่งครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านสื่อสารต่างๆแล้วก็เรื่องของภาษาครับคือพูดให้เข้าใจแล้วก็ทุกคนที่อยากถามคำถามเนี่ยสามารถตอบได้ให้เข้าใจครับ
เราเราก็คิดแบบสากลนะครับ คือความรักมัน มันไม่เห็นน่าเกลียดตรงไหนอะนะครับเพียงแต่บางสังคมอย่างสังคมไทยเรามีวัฒนธรรมอันดีงามมา การแสดงออกในเชิงเพศเกินไป มันก็ไปไปทำลายจิตใจคนอื่น เราก็มีเส้นอยู่ตรงนั้น แสดงความรักการสัมผัสนะครับ การดูแลข้ามถนน การถือของการอะไร แต่อะไรที่เป็นส่วนตัวเราก็ไปไปแสดงออกเวลาส่วนตัว ถ้าได้สัดส่วนตรงนั้นมันก็ไปได้
คือทุกคนนะครับมันจะมีความกลัวอยู่นะครับส่วนความกลัวเนี่ยจะก้าวข้ามไปได้ก็ต่อเมื่อมีความกล้าหาญครับอย่างน้อยแล้วเนี่ย การเป็นตัวอย่างให้สังคมแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยจะทำให้ทุกคนมีความกล้าหาญขึ้นครับ
ก็ อยากจะให้รู้ว่าวันนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมา แอล จี บี ที คิว พลัส บางทีเรียกเพราะมีหลายกลุ่มเกิดขึ้นใหม่ๆ แต่ขอให้รู้ว่ายิ่งนานไป มันยิ่งจะต้องไม่พูดถึงเรื่องนี้ ถ้าเราพูดน้อยลงน้อยลงเพราะมันเริ่มเป็นธรรมดามากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราเราช่วยพาไปสู่จุดนั้นดีกว่า ถ้า แอล จี บี ที คิว ยังคงเป็นเรื่องสำคัญ Pride เนี่ยต้องมี เพราะว่ามันสนุกสนานรวมตัวกัน แต่อย่าไป ทำจนเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการจะฝืนสังคมให้มาทางเรา เพราะคนทุกคนมีสิทธิมนุษยชน แต่ไม่ไม่เกินกันละกัน ผมผมถือตรงนี้มากนะครับ ที่ไม่ออกมานานก็เพราะว่าไม่อยากไปเกินสิทธิ์ของใคร ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่สบายใจเพราะเรา แต่เมื่อมีกฎหมายแล้วเราก็ออกมาแสดงตัวตามกฎหมาย